สวัสดีค่ะ ลูกค้าขามาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ งานเหรียญสตางค์แท้ค่ะ ไม่ชุบไม่ลอก 100% ไม่เชื่อต้องลองไม่ลองไม่รู้นะคะ งานสวยพลอยใสใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ ต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยจ้ะร้านยุพินแหวนสตางค์เท่านั้นนะคะ สนใจสินค้าโทรหรือแอดไลน์ 098-829-3961 098-829-3961 นะคะ ลูกค้าขาโทรมาได้เลยนะคะ วันนี้เรามีงานที่เข้าใหม่นะ มาแนะนำกันค่ะ มีงานที่เข้าใหม่มาแนะนำแม่ๆกันนะคะ บางแบบอาจจะเข้ามาสักพักนึงแล้วนะคะ แล้วก็บางแบบอาจจะ มีไซส์จำกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งนะคะแม่ๆค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ งานตัวนี้เป็นงานทำเองขายเองนะคะ ไม่ใช่งานรับมานะ บางทีเราก็จะมีงานเงิน แหวนเงินนะคะ เป็นงานเงินที่ เข้ามาแทรกบ้างนะคะ อาจจะเป็นบางทีเราก็ช่วยของชาวบ้านนะคะ ของเถิงนะ แล้วก็เอามาช่วยขายนะคะ เป็นงานเงินเนาะ เป็นงานเงินนะคะ แล้วก็ รอบหน้านะคะ จะมีเซอร์ไพรส์นะคะ มีเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่ ตอนนี้ยังไม่บอกละกัน ขอบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ละกันนะสำหรับวัน น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 24 แล้วก็งานที่แรกนะคะ งานที่เราส่งไปหล่อเนี่ย เราส่งไปหลายวันแล้ว แต่เมื่อวานทักลงหล่อไปนะคะ ลงหล่อแจ้งว่าจะส่งงานมาให้เราวันพุธ ก็เท่ากับว่างานที่แก้วโป่งขามนะคะ เมืองเถิง แก้วขนเหล็กนะคะ แล้วก็ พลอยแท้นะคะ แล้วก็งานตัวที่เข้าใหม่ก็จะเข้าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จะออกเสาร์อาทิตย์นี้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าคะ แล้วก็ออเดอร์ที่จะส่งจัดส่งปกติก็เป็นวันที่ 26 นี้นะคะ ที่รับออเดอร์ไว้และสำหรับลูกค้าที่แจ้งว่าอาจจะนานก็บางคนอาจจะได้ 26 นี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า งานแก้วโป่งขามไม่ได้ฝังเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเร่งมาวันพุธก็จะเร่งฝังนะคะ ให้เสร็จประมาณเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ได้ไลฟ์แก้วโป่งขามเมืองเถิง แก้วขนเหล็ก แล้วก็พลอยแท้บ้างนิดหน่อยนะ มีหลายอย่างเลยนะคะ มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวก็แล้วก็มีงานเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ มีงานเซอร์ไพรส์ด้วย จัดโปรให้ราคาเบาๆ มีงานเซอร์ไพรส์ด้วย ใครที่พลาดเนี่ยขอบอกเลยว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ งานเซอร์ไพรส์เนี่ยจะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ แจ้งก่อน ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ลูกค้าค่ะตอนนี้ขออุบไว้ก่อนว่าอะไรนะ ให้คนที่เข้ามาดูเราแล้วนะคะ ให้มาดูเราจริงๆถึงจะได้ไป นะรับรองว่าแบบว่า เซอร์ไพรส์มากๆนะคะสำหรับวันนี้นะเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่เราขายอยู่แล้วก็สั่งได้แม่ๆบางคนอาจจะบอกว่าทำไมแม่ค้าเงียบจังช่วงนี้ไม่ได้เงียบนะคะ ที่บ้านเนี่ยทำงานกันทุกวันเลยนะแม่นะทำงานกันทุกวันเลยค่ะ ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ทำค่ะแม่ขา อาจจะพักบ้างครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไปธุระไปหาเพื่อนอะไรแป๊บๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไปนะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็คืองานเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ปีหน้าเศรษฐกิจเนี่ย อาจจะ มันไม่ใช่ปีหน้าปีนี้ตั้งแต่ปีนี้ตอนนี้เดือนนี้นะคะ เศรษฐกิจก็เริ่มจะซบเซาเนาะเป็นเพราะ หลายปัจจัยเลยนะคะ หลายปัจจัยเลยนะแม่เนาะอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ วันนี้เราก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แม่ค้าก็สู้ๆเหมือนกัน โอเค เรามาดูกันแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นโต๊ะกลางแบบที่หนึ่งนะ โต๊ะกลางแบบที่หนึ่งใครจะเอาแจ้งมาโต๊ะกลางแบบที่หนึ่งนะ ตอนนี้เราจัดโปรให้หนึ่ง ไม่ใช่สิ จัดโปรอยู่300 บาทนะคะ จาก350นะคะ จัดโปรให้300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นโต๊ะกลางค่ะ ใครชอบนะคะ โต๊ะกลางแบบที่หนึ่งค่ะ โต๊ะกลางแหวนโต๊ะกลางนะคะ เรียกตามแม่ค้าเลยนะ แหวนโต๊ะกลางค่ะ แหวนโต๊ะกลางนะคะ300 บาท ไซส์สั่งได้ฟรีส่งฟรีปลายทางนะคะ แม่แม่ค่ะไซส์สั่งได้ฟรีส่งฟรีปลายทาง ใครจะเอาแจ้งมาว่าโต๊ะกลางแบบที่หนึ่งนะคะ ตัววงก็ไม่หนาไม่บางกำลังพอดีนะคะกำลังพอดีเลยนะคะ แกะรายละเอียดสวยงามค่ะ แกะรายละเอียดสวยงามนะคะ งานไม่ได้ชุบค่ะ งานไม่ได้ชุบใส่ซักผ้าใส่ล้างถ้วยล้างชามไปได้เลย อยากให้เงาและใหม่ทำยังไงเปียกแล้วนะคะ เช็ดให้แห้งทุกครั้งค่ะ เปียกแล้วเช็ดให้แห้งทุกครั้งงานจะเงาและใหม่นะคะ แบบนี้โต๊ะกลางแบบที่1 300 บาทถ้วนค่ะ ใครจะเอาโทรมาได้เลยนะ ตอนนี้ยังครบสายอยู่ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นโต๊ะกลางแบบที่2นะ ใส่ให้ดูเปรียบเทียบกันเลย สวยทั้งสองแบบค่ะ จัดไปเลยทั้งสองแบบก็ได้นะคะ เข้าแล้วพร้อมกันเลยนะ เข้าแล้วพร้อมกันเลยนะคะ เอาไปเลยวงละ300 บาทเท่ากัน ตัวนี้แบบที่1ตัวนี้แบบที่2นะคะ ชอบแบบไหนก็จัดเลย ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยเนาะ แกะรายละเอียดสวยงามค่ะ ไม่บางนะคะ ไม่บางนะกำลังดีนะคะ ไม่ได้ชุบค่ะไม่ลอก ไม่ลอก 100% นะคะฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องกลัวไม่ใช่ทองเหลืองตัวนี้เป็นเหรียญสตางค์เก่าพ.ศ. 2500 นะคะพ.ศ. 2500 ค่ะนะใส่เสริมดวงได้เลยสวยๆแบบนี้นะคะสวยมากใครจะเอาตัวนี้โต๊ะกลางแบบที่2 300 บาทถ้วนค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นแบบใหม่ล่าสุดเป็นแบบใหม่ล่าสุดใครจะเอาแจ้งมา แบบใหม่ล่าสุดนะคะตัวนี้เดี๋ยวจัดโปรให้นะจัดโปรให้ไปเลยนะ250 บาทนะคะ300ไม่ขายเอาไป250 บาทค่ะ250 บาทค่ะตัววงหนาแข็งแรงนะคะตัววงหนาแข็งแรงไม่บางนะงานเหรียญสตางค์เนี่ยเขาจะมีความแข็งกว่างานตัวอื่นนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายรวงข้าวนะคะเป็นลายรวงข้าวนะใครจะเอาแจ้งมาว่าแบบใหม่ลายรวงข้าวแบบใหม่ลายรวงข้าวนะคะ250 บาทยังครบไซส์อยู่เข้าไม่เยอะค่ะจัดโปรให้250 บาทลายรวงข้าวค่ะ ใส่ให้ดู จะน่ารักค่ะแบบนี้เลยนะเป็นลายรวงข้าวนะคะ ค่ะ นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจัดโปรให้เช่นเดียวกัน250 บาทค่ะ250 บาทนะคะ250 บาทค่ะแบบที่4ใครจะเอาแจ้งมาว่าแบบที่4นะคะแบบที่4 250 บาทจัดโปรให้เบาๆไปเลยเอาไปลองใส่นะคะเอาไปลองใส่กันได้เลย250 บาทค่ะ ใครจะเอาแจ้งมาว่าแบบที่4นะคะตัวนี้เขาจะเป็นหน้าเล็กกว่านะคะ นี่ หรือจะเรียกว่าโต๊ะกลางเล็กก็ได้หรือจะเรียกว่าโต๊ะกลางเล็กก็ได้หรือจะเรียกว่าแบบที่4ก็ได้นะคะ เรียกโต๊ะกลางเล็กก็แล้วกันเนาะเรียกโต๊ะกลางเล็กก็แล้วกันก็จะได้วงนี้นะคะ250 บาทค่ะ อันนี้คือสั่งได้นะคะคือสั่งได้แล้วก็ตัวนี้นะคะลายคอนโดเข้าแล้วนะคะ ลายคอนโดเข้าแล้ว300 บาทถ้วนใครจะเอาแจ้งมาว่าแหวนลายคอนโดแหวนลายคอนโดนะคะหน้ากว้างหน้ากว้างนะ1 เซนน่าจะ1 เซนครึ่งนะคะ ไม่ได้วัดนะอันนี้กะ คร่าวๆตัววงหนาแข็งแรงค่ะตอนนี้ยังมีครบไซส์อยู่นะคะตอนนี้ยังมีครบไซส์อยู่ลายคอนโดนะคะ300 บาทถ้วนใครจะเอาแจ้งมานะ300 บาทถ้วนค่ะแม่ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดนะคะเป็นปอกมีดทรงนูนนะใครจะเอาแจ้งมาว่าปอกมีดนูนปอกมีดนูนนะคะ แบบใหม่ล่าสุดค่ะ เห็นไหมคะเขาจะมีตัวนี้เป็นปลอกมีด4มิลนะคะปลอกมีด4มิลเราจะขายอยู่ที่300บาท ตัวนี้ปลอกมีดนูนค่ะ ตัวนี้ปลอกมีด4มิล ตัวนี้ปลอกมีด6มิลค่ะ ชอบแบบไหน ตัวนูนนี้เดี๋ยวเปิดตัวให้ก็แล้วกันจัดโปรไปเลย300บาทถ้วนนะคะตัวนูนจัดโปรให้300บาทถ้วนใครจะเอาแจ้งมาปอกมีดนูนปอกมีดนูน300บาทถ้วนนะคะปอกมีด4มิล300บาทถ้วนปอกมีด6มิล350บาท350บาทค่ะชอบแบบไหนก็จัดเลยนะคะ เข้าใหม่สวยมากปอกมีดนูนค่ะ300จัดโปรให้เลย300ปอกมีดนูนปอกมีด4มิลปอกมีด6มิลนะคะ4มิลก็300 6มิล350ค่ะแม่แม่ขาชอบแบบไหนก็จัดเลยนะสวยมากวันนี้ก็มา present กันแบบว่า นี่ค่ะให้ดูกันชัดๆเลยยิ่งเกลี้ยงยิ่งเงานะคะยิ่งเกลี้ยงยิ่งเงาค่ะ นะคะยิ่งเกลี้ยงยิ่งเงานะคะ รูปลักษณ์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยน่ารักน้องน่ารักค่ะรับน้องไปอยู่ด้วยนะคะใส่นิ้วไหนก็สวยดูสิคะ จะมีความนูนนะคะยิ่งนูนยิ่งสวยดูเป็นมิตินะคะ ใส่นิ้วกลางก็สวยนะแม่นะใส่นิ้วกลางก็สวยค่ะใครจะเอาแจ้งมาปอกมีดนูนจัดโปรให้300บาทมีไม่เยอะนะคะแจ้งเลยนะมีไม่เยอะไม่ถึง20วงมีไม่ถึง20วงค่ะชอบก็จัดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสีพลอยสั่งได้นะคะเป็นแหวนลายโบราณแหวนแถวใครจะเอาแจ้งมาแหวนแถวลายโบราณสีพลอยสั่งได้ตัวอย่างนี้นะคะเราฝังมาเป็นสีแดงโกเมนตัวนี้เป็นสีทับทิมค่ะลูกค้าชอบสีไหนก็สั่งได้เลยนะ300บาทถ้วนสีขาวมีดำมีเขียวมีค่ะสั่งได้เลยหรือจะเอา5สีก็สั่งมาได้เลยนะคะ300บาทถ้วนสีพลอยสั่งได้ยังครบไซส์อยู่ไซส์ใหญ่มีนะคะไซส์65มีนะคะ65มี67มีนะคะลายนี้ใหญ่สุด67มีนะคะแต่มีแค่วงเดียวนะถ้าเป็นไซส์ใหญ่จะมีแค่ไซส์ละวงนะคะถ้าเป็นไซส์เล็กก็จะมีหลายวงแบบนี้เข้าแล้วเข้าหลายไซส์เลยเข้าครบไซส์เลยก็ว่าได้นะคะ300บาทถ้วนใครจะเอาแจ้งมาว่าพลอยแถวลายโบราณพลอยแถวลายโบราณนะคะสีพลอยสั่งได้สีทับทิมเนี่ยเขาจะดูเป็นผู้ดีมากนะคะ สีขาวมีค่ะสั่งได้เลยนะสีแดงเบอร์5มีน้ำเงินน้ำเงินไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คอีกทีนะคะ300บาทถ้วนสีดำล้วนมีค่ะจะเอา5สี3สี2สีอะไรก็แจ้งมาได้เลยนะเดี๋ยวเราสลับสีให้สวยๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะไม่มีให้สั่งนะเดี๋ยวแจ้งไซส์ใครจะเอา เดี๋ยวนะคะ แม่ค้าหากระบองไซส์ สีขาวล้วนนะคะ ลายรวงผึ้งสีขาวล้วนนะ ไม่มีของให้สั่งค่ะ มีไซส์50 51ไซส์50 51 450 บาท 450 บาท ใครจะเอารับไปอยู่ด้วยนะคะ 450 บาท ลายรวงผึ้งค่ะ แหวนลายรวงผึ้ง 450 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีสีแดงเบอร์ 5 สีแดงเบอร์ 5 ไซส์49 ไซส์49 50 สีขาวเป็น50 51นะคะ สีขาว50 51สีแดงเบอร์ 5 นะคะ ไซส์49 50ชอบสีไหนก็จัดเลยวงละ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะ สวยมาก แหวนลายรวงผึ้งค่ะ450 บาทค่ะ ตัวนี้ไซส์49 50 ตัวนี้50 51ไซส์50 51ใส่ได้ค่ะ ลูกค้า450 บาทไม่มีของให้สั่งค่ะ ชอบสีไหนโทรมาได้เลยนะ ว่าขอรวงผึ้งสีขาวหรือขอรวงผึ้งสีแดงเบอร์ 5 นะคะ ก็จัดเลย ส่วนตัวนี้เป็นงานที่ไม่ได้เข้านานแล้วนะคะ เป็นหัวใจนะคะ แหวนหัวใจ 5 เม็ดนะคะ สีพลอยสั่งได้ค่ะ วันนี้จัดโปรให้เลย300 บาทถ้วน สีพลอยสั่งได้นะคะ ตัวนี้เราฝังเป็นสีขาวตัวอย่างมาให้ดูนะ เป็นหัวใจสลับกันนะคะ300 บาทถ้วนนะคะ ตัววงค่อนข้างหนาพอใช้ได้นะคะ ไม่หนาเทอะทะหนากำลังดีไม่บางนะคะ งานตัวนี้มันแข็งนะ มันแข็งมากค่ะ ลูกค้าใครชอบแบบนี้นะคะ แจ้งมาว่าแหวนหัวใจเรียง แหวนหัวใจเรียงนะคะ300 บาทถ้วน สีพลอยสั่งได้ไซส์แหวนยังครบอยู่ค่ะ ใครจะเอาแจ้งมาแหวนหัวใจเรียงค่ะ สวยมากนะคะแม่แม่อ่ะ ใส่ให้ดู อยากได้5สีสั่งได้เลยจ้ะ อยากได้5สีสั่งได้เลยนะคะ สีแดงสีอะไรแม่สั่งมาได้เลย เดี๋ยวลูกจัดให้นะคะ จัดให้ตามใจแม่เลยค่ะ5สีสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเป็นแบบใหม่ล่าสุด เป็นแบบใหม่ล่าสุดนะคะ จัดให้300 บาทนะ ราคาเบาๆไปเลย300 บาทถ้วนค่ะ ตัวอย่างเป็นสี สีแดงเบอร์5นะคะ ไม่แดงเบอร์5ก็ทับทิมนะแม่ค้าก็มองไม่ชัด น่าจะเป็นทับทิมนะคะ นี่ค่ะ เป็นหยดน้ำนะคะ ใครจะเอาแจ้งมาว่าหยดน้ำ หยดน้ำนะคะ ตัวนี้หยดน้ำ สีพลอยสั่งได้ค่ะ ขาวล้วนก็สวยนะ แต่สีทับทิมสีนี้สวยเลยแหละ นะคะ ลูกค้า แบบใหม่ล่าสุดที่อื่นไม่มีขายแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวเลยลายนี้นะคะ300 บาทถ้วนแบบใหม่ล่าสุดไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ จะเอาหยดน้ำเนี่ย3สีเลยก็สั่งได้นะคะ หรือจะสั่งเป็นนพเก้าก็สั่งมาได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะ สีพลอยสั่งได้ค่ะ 300 บาทถ้วนแหวนหยดน้ำนะคะ สวยมากเก๋ๆสวยค่ะสวย ชอบเลยอ่ะ ชอบเลยนะ สวยเขาจะมีความสุขเหลืองปั่งมากเลยนะคะ ลายนี้จะมีความสุขเหมือนทองเลยแหละ เนี่ยค่ะ สีขาวสั่งได้ค่ะ สีดำมีค่ะ สีดำมีนะคะ 300 บาทถ้วนแหวนลายหยดน้ำ สนใจสินค้าโทรหรือแอดไลน์ 098-829-3961 098-829-3961 นะคะ ร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะคะ งานสวยพลอยใสใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ ยุพินแหวนสตางค์แท้ค่ะ ลูกค้าขาไม่เชื่อต้องลองนะ งานสวยๆแบบนี้ เหรียญเก่าเหรียญโบราณไม่ลอก 100% ต้องลองนะคะ ลูกค้า จัดให้เลยวันนี้ 300 บาทสำหรับลายนี้นะคะ แบบใหม่ล่าสุดลายหยดน้ำค่ะ ตัววงค่อนข้างหนาแข็งแรงเลยแหละค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ตอนนี้ยังมีครบไซส์อยู่นะ แบบใหม่ล่าสุดนะ ยังมีครบไซส์อยู่ แต่มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะนะคะ อย่าช้า อย่าชะล่าใจนะ แม่อย่าลืมนะว่าร้านเนี้ยมันขายดีมากนะคะ ต้องเร็ว ต้องเร็วนะ ใครช้าจะไม่ทันนะคะ บางทีอาจจะยังมีอยู่ แต่ไซส์ของเราอาจจะหมดนะ ต้องเร็ว ต้องรีบนะแม่นะ อย่าชะล่าใจ ชอบก็จัดเลย สีพลอยสั่งได้ค่ะ สวยมาก รูปดูนี่ไม่มีสะดุดมือนะคะ งานของเราเนี่ยเป็นงานฝังค่ะ เป็นงานฝังนะคะ ไม่ใช่งานติดกาวนะแม่นะ ไม่ใช่งานติดกาวค่ะ สวยมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ แหวนหัวใจซ้อน ลูกค้าหลายคนรออยู่ ไม่ได้เข้าหลายเดือนแล้วนะคะ ไม่ได้เข้าหลายเดือนแล้วสำหรับแหวนลายนี้นะคะ แหวนหัวใจซ้อนนะ สีพลอยสั่งได้นะคะ จะเอาข้างนอกสีหนึ่ง ข้างในสีหนึ่ง หรือจะเอาเป็นนพเก้าสีเดียวทั้งวงก็สั่งมาได้เลย ราคาเดียวเท่านั้นค่ะ 300 บาทถ้วนนะคะ 300 บาทถ้วนนะ 350 ไม่ขายวันนี้ ขายแค่ 300 บาทถ้วนนะคะ แหวนหัวใจ แหวนหัวใจซ้อนค่ะ ใครจะเอาแจ้งมา ตัวนี้หัวใจซ้อนนะคะ ลายนี้หัวใจเรียงค่ะ ต้องพูดให้ถูกด้วยนะ หัวใจซ้อนนะคะ เขาจะเป็นหัวใจสองดวงซ้อนกันอยู่นะคะแม่ นี่ค่ะน่ารักค่ะสั่งสีขาวล้วนเนี่ยสวยสุดนะสีขาวล้วนเนี่ยสวยสุดค่ะ300 บาทถ้วนเท่านั้นยังมีไซส์อยู่นะคะของเข้าแล้วยังมีไซส์อยู่ใครช้าอาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่าไซส์ที่เราต้องการอาจหมดอย่าลืมว่าร้านนี้หมดเร็วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแหวนวิบวับวันนี้นะขอนำเสนอเป็นพลอยสีฟ้านะคะแต่ว่าขอราคาอยู่ที่420 บาทใครอยากได้สีฟ้าแบบนี้นะคะ420 บาทแม่สวยขนาดนี้ต้องจ่ายแล้วนะคะสีฟ้าค่ะสีฟ้าเนี่ยเขาราคาเขาจะแรงกว่าเพื่อนนะคะพลอย เป็นพลอยรัสเซียค่ะ420 บาทสีอื่น380นะคะส่วนสีฟ้าเนี่ย420 บาทค่ะ420 บาทสำหรับสีฟ้านะคะใครชอบก็จัดเลยถ้าเป็นสีอื่น380 บาทค่ะ นะแต่ว่าเดี๋ยวแจ้งสีมาอีกทีหนึ่งเราจะต้องเช็คก่อนว่ามีไหมแต่วันนี้นะคะตัวอย่างเราเป็นสีฟ้าทั้งวงนะคะวิบวับสีฟ้าเนี่ยเลิศมากไม่ได้เข้านานแล้วนะคะสีฟ้า420 บาท420 บาทค่ะสำหรับแหวนวิบวับนะคะ นพเก้าก็สวยนะคะแหวนวิบวับเป็นนพเก้าสวยนะลูกค้าขาสวยมากใครชอบก็จัดเลยใครชอบก็จัดเลยนะคะเขาจะ เนี่ยค่ะเขาสวยจริงๆนะคะแหวนวิบวับค่ะ สีฟ้า420สีอื่นๆนะคะ380บางไซส์อาจไม่มีนะคะบางไซส์อาจหมดนะ สนใจสินค้าโทรหรือแอดไลน์ 0988293961 ค่ะ 0988293961 นะคะลูกค้าค่ะ ใส่ถ่ายรูปนิดหนึ่ง สนใจสินค้าโทรมาได้เลยนะคะลูกค้าขา วิบวับสวยมาก นะคะตัวนี้ก็เป็นงานที่เข้าตอนนี้และลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะคะงานตัวอื่นก็ยังมีอยู่สนใจแบบไหนนะคะแคปรูปเป็นแคปรูปแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะ สอบถามได้เลยนะคะบางคนก็ข้อความไว้ไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตอบบางทีเราก็ยังทำงานอยู่นะคะทำงานอยู่ข้างนอกขัดวงขัดแหวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นงานทำเองก็จะตอบช้านิดนึงนะคะบางคนแบบข้อความมาปุ๊บแล้วก็โทรมาปุ๊บอ่านไลน์หน่อยอย่างเงี้ย นะคะ ก็ใจเย็นๆนะแม่นะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆข้อความไว้อะได้แน่นอนเราตอบจากล่างขึ้นบนนะคะ นะ งานโป่งขามน่าจะเข้าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะน่าจะเข้าเสาร์อาทิตย์นี้จะเร่งให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่ามันผิดแผนนิดนึงขออภัยนะคะจริงๆตอนนี้ต้องทำโป่งขามแล้วก็ออเดอร์ปกติจะต้องเลื่อนไปส่ง29แต่ว่าคราวนี้ โรงหล่อเนี่ยเขา อุปกรณ์การหล่อเขาเกิดมีการชำรุดนะคะเขาก็เลยต้องซ่อมแล้วก็คราวนี้เขาก็เลยเลื่อนการหล่อมาก็จะจัดส่งให้เรางานหล่อก็จะส่งมาวันที่26นะคะพองานถึงเนี่ยเราก็จะจัดพลอย เสร็จแล้วก็ให้ช่างฝังเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะคะถึงจะได้งานออกมา1ชุด นะคะก็จะเร่งสปีดกันแบบเต็มที่เลยนะแม่นะงานโป่งขามแก้วขนเหล็กและพลอยแท้นะคะ ก็จะมีออกมาประมาณเสาร์อาทิตย์นี้ กดติดตามได้เลยแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์มากๆเลยแหละที่งานตัวนี้จะไม่ค่อยมีมานะคะใครที่ ไม่พลาดแล้วก็กดติดตามไว้เนี่ยยังไงก็ไม่พลาดแน่นอนเพราะถ้ากดติดตามเนี่ยเวลาแม่ค้าโพสต์หรืออะไรเนี่ยโทรศัพท์มันจะต้องแจ้งเตือนอยู่แล้วนะแม่นะมันจะต้องแจ้งเตือนอยู่แล้วทุกคนนะคะ ใครที่ไม่ได้กดติดตามมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยว นะคะงานชุดนี้ก็เดี๋ยวโทรมาหรือเราจะดูรอบจัดส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะวันที่26นี้มีรอบจัดส่งนะมีรอบจัดส่งของลูกค้าที่สั่งของมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะงานบางอย่างที่สั่งแล้วก็รอลงหล่อก็ต้องรอนะคะลูกค้าใจเย็นๆนิดนึงนะอย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยเสาร์อาทิตย์นี้มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์นะคะมีไม่เยอะด้วยนะคะมีจำกัดด้วยใครที่พลาดก็คือพลาดแล้วพลาดเลยงานตัวนี้จะไม่มีเข้ามาบ่อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านนะคะฝากด้วยงานตัวใหม่นะฝากด้วยงานตัวใหม่นะคะ อะไรที่หมดไปแล้วเนี่ยถามว่ามันจะมีมาไหมมันมีมาแต่ว่ามันต้องวนไปค่ะมันจะวนเป็นรอบๆไปนะคะแม่ขาสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีจ้า